พี่น้องเบิ้งเพียจากกวง โอ้ ต้มก่อนเด้อครับพี่น้องครับต้องต้มก่อน ใส่เข้าไป เบือเพียล้วนล้วน <laughs> พี่น้อง เป็นสไตล์พี่น้องครับต้องมา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับพบพ่อกับผมจ่ากวางชาแนลทุกๆมือคือเก่าครับพี่น้องครับ เมนูที่หายไปโดนครับในช่องจ่ากวางนั่นก็คือ งัวน้อยเกือกขี้ตมครับพี่น้องครับเนาะลาบเพียพี่น้องครับคันไม่ใส่เลือดก็สิเป็นลาบเลือดพี่น้องคันไม่ใส่เพียก็สิเป็นงัวน้อยเกือกตมเนาะมาพี่น้อง ได้เนื้อมาแน่ สามสิบกีบแน่ตับแน่ เนาะพี่น้องมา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  มาลาบแซ่บๆน้ำกัน กับจ่ากวางเบิ้ง เนื้อลงไปซับซับเรียบร้อยครับ เอา เต็มเต็มถาด <laughs> กันว่างได้ก็เต็มถาดที่พี่น้อง เอาบานนี้กะ เอาเพียพี่น้องเบิ้งเพียจากกวง โอ้ ต้มก่อนเด้อครับพี่น้องครับต้องต้มก่อน ใส่เข้าไป เบือเพียล้วนล้วน <laughs> เพียล้วนล้วนพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อน จักสิพอดีบ่ ถ้าแม่นเพียนี่เพิ่นสิมาโลดเด้อันเสียง เสียงแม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 ง <laughs> เอาให้ได้สดเนี่ย สดเพียคักๆเบิ่งดู เออคักละบาด ลาบเพียอัวรั่วเลยพี่น้อง มา ใส่หอมใส่ เอา หอมใส่ ข้าวคั่วใส่ ข้าวคั่วใส่ ผงนัวใส่ กาอย่างเดียวครับพี่น้อง ผงนัวใส่ พริก พริกขั่วพริกป่น ใส่ คนบัด บานกะ น้ำปลาพี่น้อง อ๋อ การก็พักใส่บัดเนี่ย หอม ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเนี่ยพี่น้อง มาโลก <laughs> มาลอยกล้วยขวงมาโลกโคเกกพี่น้อง ใส่กับไปเลยครับ สูตรบ้านๆเฮากับจังซี่แหละครับพี่น้องเนาะ บ้านๆเฮาก็ใส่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 รวด เช้าใดใดก็ใส่อันนั้นครับ บัดนี้ก็ ผักซีฝอย หอมหอม พอพี่น้อง มันต้องแซ่บ ฝีมือจากกวงนี่บ่ค่อยพลาดหรอกต้องซีม ซีมบัดนี้ ซีมเบิ่ง อืม อืม ไปพี่น้องครับ แซ่บ แน่นอน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบพอกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้อง แล้วล่ะครับพี่น้องครับเมนูหายไปดน นะครับ วัวน้อย เกือกเพียพี่น้อง <laughs> เกือกเพียพี่น้อง อันลาบเพียแหละครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่ให้ได้ใส่เลือดใส่หยัง พี่น้องว่าจากกวงเปิดกล้องน้ำใดก็พอได้หัวทุกมื้อที่ทำพี่น้องเนาะเอา แซ่บไปน้ำหัวรอไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะให้มันมีความสนุกสนานในช่องไป นะครับตาม สไตล์ของจ่ากวงพี่น้อง เอาผักอย่างเนี้ยเอาแนะนำบ่พี่น้องเอาหมากมะระนี่แหละตัวเดียวมันจังสี พอดีพองามนั่นน่ะกะ อันนี้เป็นสะระแหน่หอมนะครับผักชีฝอยมามาพี่น้องมดมดสิมาอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแล้วเดี๋ยวมึงเอาเข่าให้เพื่อนแล้ว มามาพี่น้องมา สายสดนะพี่น้องต้องสด อืม อือหือ เบิกเลยพี่น้อง วิธีการเฮ็ดของจ่ากวางกับประมาณนี้พี่น้อง บ่คือเพียบ้านเฮาเนาะพี่น้องครับ แถวจ่ากวางโดน มันต้องเพียอ่อนแท้ๆพี่น้องครับ สมกับที่ห่างหายไปโดนพี่น้อง <laughs> แค่กวางเฮ็ดช่องครับ ประมาณนี้พี่น้องครับ มัน ความแสบความสุขเนี่ยเอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้อง เป็นสไตล์พี่น้องครับต้องมา อืม เย็น วาบวาบพี่น้อง ทำเป็นลมเลยมาแบบนี้ ถ้าให้ดี เพียเอเล่ในห้างครับ <laughs> ว่าไม่แต่แดดที่ซ่องอยู่หรอพี่น้อง อืม โอ้ เหลือเบิ่งหมดเลยพี่น้อง อืม มีดอกคายด้วย เริ่มไป พอเนาะพี่น้อง เอา ประมาณหนึ่ง เผ็ดทันได้เดียวนี่ <laughs> เอาพี่น้องครับ โคติบอกไว้ซ้ำนี่พี่น้องครับเผ็ดได้ใจคักขนาด กับง้อง่อยวัวน้อยเกือกตมโอ้เบากับบ่ทองบ่ <laughs> ครับพี่น้อง วัวน้อยเกือกตมนะครับก็คือ ลาบไส้เพี้ยแหละครับแต่ว่าบ่ใส่เลือดนะครับกระบวนการเดียวกันเป็นสูตรเป็นสไตล์จ่ากวางเอง นะครับเอามาฝากพี่ตอนน้อง มื้อนี้นะครับเนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ให้จ่ากวางได้ส่งมอบความสุข นะครับในรูปแบบของเมนูอาหารในรูปแบบของความสนุกนะครับในรูปแบบของนะครับทุกๆอย่างนะครับที่จ่ากวางมอบให้กับพี่น้องแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่พี่น้องได้ให้ โอกาสส่งช่องจ่ากวางนะครับสร้างความสุขแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับจ่ากวางเสี่ยวกับเขากับน้ำแบบใดมาฝากพี่น้อง คลิปนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับขอให้พี่น้องมีความร่ำรวยทุกๆอย่างนะครับอย่าเจ็บอย่าจนตลอดไปครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ